เปิดค่าเหนื่อยสุดอึ้งชนาธิปหลังย้ายซบคาวาซากิฟรอนตาเล่ เปลี่ยนเบอร์เสื้อสิทธิโชคโยกใส่เบอร์ 23 ลุยศึก J2 ซีซั่นใหม่กับ FC ริวกิว สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลับแข้งบอลไทยนะครับช่องของคนรักฟุตบอลนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับ กับชนาธิป สรงกระสินธ์ที่จะบอกว่าค่าเหนื่อยมากที่สุดในชีวิตค้าแข้งกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากการย้ายทีมนะครับจาก คอนซาโดเรซัปโปโรมาที่คาวาซากิฟรอนตาเล่สโมสรแกร่งแห่งเจลีกญี่ปุ่นนะครับของเจ้าตัวนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยนะครับถือเป็นดีลที่ถูกพูดถึงอย่างมากในบ้านของเรานะครับก็ทั้งเรื่องโอกาสในการเติบโตในสนามนะครับแล้วก็เรื่องของรายได้ที่มากขึ้นนะครับโดยจากการเปิดเผยของสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักนะครับไปในทิศทางเดียวกันว่ามิดฟิลด์ร่างเล็กวัย 28 ปีนะครับที่ตกลงเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่นะครับจะได้รับเงินสูงสุดถึงปีละ 75 ล้านเยนหรือประมาณ 21.6 ล้านบาทนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นจากสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรที่รับอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านเยนนะครับ คิดแตกย่อยออกไปอีกนิดนึงครับก็คือสัญญา 3 ปีนะครับจะได้รับเงินนะครับไปทั้งหมดรวม 64.8 ล้านบาทนะครับหากอยู่ครบสัญญานะครับและเฉลี่ยจะ ได้ตกเดือนละ 1.8 ล้านบาทหรือวันละ 60,000 บาทนะครับชั่วโมงละ 2,500 บาทหรือนาทีละ 42 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแยกมาให้แบบนี้เลยนะฮะทุกท่าน อย่างไรก็ตามครับค่าเหนื่อยที่ชนาธิป สรงกระสินธ์รับกับทีม 75 ล้านเยนต่อปีเนี่ยยังถือว่าไม่ใช่ตัวเลขค่าเหนื่อยที่มากที่สุดของสโมสรเพราะว่ายังมีอีกหลายรายครับที่ได้ค่าเหนื่อยสูงกว่าทั้งดาบิเยาเองดาวยิงชาวบราซิลนะครับ ยูโคบายาชินะครับแล้วก็ อากิฮิโร่อิเอนากะนะครับสองแข้งจอมเก่าของทีมนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ปีละ 1 ล้านเยนหรือประมาณ 29 ล้านบาทนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารของเจชนาธิปนะครับสำหรับค่าเหนื่อยในคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับอีกข่าวหนึ่งครับก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์เสื้อของสิทธิโชคนะครับโยกใส่เบอร์ 23 นะครับลุย J2 นะฮะซีซั่นใหม่กับ FC ริวกิวนะครับซึ่งสิทธิโชคโสภาครับ แข้งดาวรุ่งจากทัพฉลามชลนะครับจะย้ายไปสวมเสื้อหมายเลข 23 นะครับกับต้นสังกัดอย่าง FC ริวกิวนะครับเพื่อตะลุยศึก J2 นะครับ J League 2 นั่นเองนะครับในซีซั่น 2022 นะครับความเคลื่อนไหวของการย้ายไปค้าแข้งแบบยืมตัวของเจ้ายานะครับสิทธิโชคโสภาในแดนปลาดิบนะครับประเทศญี่ปุ่นล่าสุด FC ริวกิวก็ ต้นสังกัดเนี่ย ก็ได้ออกมาประกาศเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการนะครับโดยแข้งจากรั้วฉลามชลจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 23 นะครับทำศึกในซีซั่นใหม่นะครับ เดิมทีเนี่ยเจ้ายานะครับสิทธิโชคโสภานะครับได้ใส่เสื้อหมายเลข 33 นะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เอฟซี ริวกิวนะครับก่อนจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อเบอร์ 23 นะครับในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งผลงานการลงสนามในซีซั่นที่ผ่านมาเจ้ายาได้ลงสนามกับชุดใหญ่ไป 4 นัดนะครับพร้อมกับทำประตูจากการลงเล่นนะครับไป 2 ประตูนะครับก่อนจะได้รับโอกาสให้กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในฤดูกาล 2022 นี้เองนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ